ยังไงสิบ่
พาพ่อใหญ่มาดู
พ่ออยู่แถวไหนนะ สายโทร 12
บ้านนะ
สายโทร 12 ใต้ใช่ไหม
เออ
เมื่อวานคนบ้านกวดเอาไปสามตัวในตรงนี้
อันนี้อยู่สายโทร 2
สองคนเอาไปนะ
ดู เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ คือบ่
นั่งก่อนได้พ่อ นั่งดูก่อนได้ ข้าวเลย เดี๋ยวผมไป
ของเฮาอ้วนโพดเว้ย ที่บ่ขึ้นให้เลย ลูก 5 เดือนแล้วบ่ทันได้ขึ้น บ่ทันได้หยัง ห้วย ว่ากูสิเอามึงไปเมี้ยนซะบ่ ว่ามึงคือ
14,500
พ่อ นั่งก่อน นั่ง ใจเย็น ดู ค่อยดูไป
เอาหนู
ไม่ชอบค่อยซื้อไม่เป็นไรครับ แต่ตัวขาวคนบ้านกวดก็มัดจำไว้เลย ตัวขาวตัวนี้ ส่วนมากมีแต่คนบ้านกวดดีกว่ามาเอา คนบ้านกวดมาเอาบ้านไปสามตัว ก็ตัวไหนตัว
ที่นี่พ่อเมียดำ
ปล่อยแล้ว ก็เข้าไปดูได้
ว่าไงพ่อใหญ่
เข้าไปดูได้
คือตั้งไว้ 14,500 คือบ่
มันคืออยู่ มันหนักบ่ทันอ้วนคือหมู่เฮา อันมันอ้วนมันก็สิงามหมดล่ะ
มักบ่ ไปเบิ่งสิ ต่อราคาเขาไปตัว นั่น พ่อใหญ่กำลังพิจารณา ก็ตั้งไว้ที่ 14,500 กำลังวิจัย
มีอยู่แต่เขาฮ้องแพง ก็เลยบ่ได้เอามา คู่ละ 20,000 ผมเลยบ่เอามา ผมบ่ได้ต่อ ถ้าต่อมันก็ได้ตกละ 20,000 อยู่
แม่น
แม่น
ย่าง
แต่มันสีขาว แต่ผมบ่ได้ต่อเขา แต่มันเป็นตัวผู้ ผมเลยบ่ได้เอามา บ่อันนั้น เลยบ่ได้ มัน
พ่อใหญ่กำลังพิจารณา
ครับ คนอยู่บ้าน มื้ออื่นเขาว่าเอา
เป็นจั่งใด
มันเป็นหยัง เป็นงัวตัว
แต่สิเอาไปเลี้ยงอ้วนๆ ก็งามนะครับ โบดดีอยู่ ปลายใบหูดำงาม ขาดำ
มาหลายปานใดเลย
เอาหม่องขายเลยเหรอครับ เออ เอาหม่องขาย 13,800 ครับ หม่องขาย 13,800 นะครับ
สู้ได้เท่าใดพ่อใหญ่
ตัวนั้นผมยังขายไปเลย ตัวนั้นตัวน้อยแล้วผมขายไป 13,000 เลย 13,500
สองสามตัวแล้วเด้ ไม่ทันเขา ตัวก่อนน่ะงามนะ
เออ อยู่บ้านเก่าโตเบิ่งบ่ได้แต่ละตัว กินยามื้อละรถอีแตนเนาะ ปูนพู้นแล้ว โอ้ย คักอีแน่
เอามื้อของผม
เก้าตัวอยู่ แต่ว่าแม่มันทับเบิดหรอ ติดเบิดหรอ
รถกระบะหนึ่งสองมื้อแล้ว งัวสามตัว
เออ รถอีตุกคนเต็มๆ เนี่ย เออ เดี๋ยวเลี้ยง
ครับ ลูกมัน 5 เดือน
อันบ่ยิ้มอะ อากอากแล้ว โอ้ย
ธรรมดาเลยครับ ครับ แต่บ่อีบ่ฮ้อง อากอากแล้วครับ
งวดนั้นผมเอาชาลาเล่มา จะถามว่าตีนอตี จะเอาเลย โอ้ย หิวน้ำก็ฮ้อง หิวหญ้าก็ฮ้อง แม่งเอ้ย ว่าเลี้ยงกันลูกแขนอันตันขึ้นมา ห่วย บ่ไหวหรอกว่า
ตาย ใช่
ฮะ
โอ้ ถือเอามาเมืองเวที
ครับ
โอ้ ที่เขาบ่พอสองมื้อดอก สามมื้อดอก
พ่อค้าเขาเนาะ ก็บ่ได้เอามาเลี้ยงได้ ก็เอามาขาย
ก็บ่ได้ขายแพงนั่นแหละ ขายแพงก็อยู่นำตัด
<laughs>
เอาเลี้ยงไว้โดน มันผูกพัน มันบ่อยากขายดอก ว่าซั่น มันก็เลยหลุบ
เอามาหลายปานใดแม่แดง
จะขายเลย 13,800 ครับ
3,800 เอาไปหยัง 800 คือว่าคนพันโลด
ไม่ ก็เอาให้แก ผมไม่เอาเยอะ
อาศัยเพื่อต่อขึ้นอีกจัก 200 นะ 800
บ่ได้ต่อ
บ่ได้ต่อลง ได้ต่อขึ้น
ผมบ่ได้เอาหลาย ผมเอา 200-300 400 ก็ได้พอปานนั้น พอได้
ได้ดุเนาะ ไม่ขาวนี่เลย
ไม่ขาว ขายแล้วตา เขาโอนมัดจำมาแล้ว เขาให้มัดจำมาไว้แล้ว
เท่าไหร่ มันขายเท่าไหร่แม่ขาว
13,500 ครับ
1,300-500
ครับ
เขาเริ่มนั่งดีกว่าแม่แดง
มันเริ่มดีดขึ้นแน่บ่เดี๋ยวนี้ราคาหรือ
บ่ มันก็พอปานนั้นนะครับ
แล้วก็ในของขายไปเลย
ยังพ่อใหญ่ มักบ่ สู้ราคาบ่
ผมว่าอยากอวยออกคือกันนะ อีแม่ลูกน่ะ มันว่าอยากหางัว หางัวมาเปลี่ยนเอา
น้องนี่ไปมากินไปหา
ฮะ
มันอยากรถ เคยไปงัวมันจะเทื่อวะ
จ้างประมาณ โอ้ ไปสายโทร 12 ไต่บ่
สายโทร 2
สาย อ๋อ สายโทร 2 มีแต่มีไอ้ต้นครับ เอิ้นไวอยู่ ได้คนได้ไวอยู่
ยังเข้าไปก็ซักบนน่ะ
ครับ ถ้าเอิ้นมาก็มาแต่เดี๋ยวนี้แหละเนาะ
ตันคือเดี๋ยวของผมแม่ลูกมันแต่จัง